ข่าวดีสำหรับผู้ที่อยากมีอาชีพสร้างรายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ Coffee Startup ได้จับมือกับ Tesco Lotus สามารถจับจองพื้นที่ทำเลสุดปังในราคาสุดพิเศษ เสิร์ฟพร้อมทำเลทองทั่วประเทศแล้ววันนี้ ที่ ยี่สิบสี่ Coffee เรามีตู้กาแฟอัตโนมัติ พร้อมให้บริการในหลายรูปแบบ ให้ท่านเจ้าของแฟรนไชส์สามารถเลือกลงทุนได้ตามความต้องการของตลาด ไม่ว่าจะเป็นตู้จำหน่ายเครื่องดื่มร้อนอัตโนมัติ ตู้จำหน่ายเครื่องดื่มร้อนผสมกัญชาสมุนไพรต้นตำรับไทย ตู้จำหน่ายเครื่องดื่มร้อนอัตโนมัติผสมกระท่อม และตู้รุ่นอื่นๆ อีกมากมาย ตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทุนครั้งเดียวกำไรตลอดชีวิต รับประกันตลอดอายุการใช้งาน เปลี่ยนเครื่องใหม่ทุก สาม ปี เป็นมาสเตอร์แฟรนไชส์ขยายสาขาได้ทั่วประเทศ สำหรับใครที่อยากลงทุนแต่ยังไม่มีทำเล เรามีทำเลพร้อมเสิร์ฟวางขายได้ทันที ในโลตัสกว่า สองพัน สาขา
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โลตัสสาขาตลาดมายาลาบนะครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
ใช่ค่ะ
คุณอ้วนครับ
เครื่องที่สองของอ้วนนะคะ เครื่องแรกอยู่ปากซอยมายาลาบเป็นตลาดนัดเหมือนกัน อันนี้จะเป็นอีกสาขาหนึ่งที่อยู่กลางซอยนะคะที่อยู่ในซอยมายาลาบนี่แหละค่ะ เจ้าแม่ยมราบละเอ้ยมายาลาบละ <laughs> นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ธรรมดานะคะ ก็ดีใจที่ว่าเออพอดีในทีมของเราเนี่ยจะได้โควต้าพิเศษของโลตัส ฉะนั้นมันก็เป็นการ offer ให้เราหาพื้นที่ลงได้ง่ายขึ้น จากเดิมเนี่ยอ้วนวิ่งหาพื้นที่เนี่ยใช้เวลาเดือนนึง อันนี้พอได้โครงการโปรเจกต์ของโลตัส ขึ้นมาเนี่ย save เวลามากเลยอาทิตย์เดียวนี่แทบจะ คือได้พื้นที่ก่อนตู้อะพื้นที่หาง่ายกว่าตู้ตอนนี้ตู้ต้องรอคิว แต่พื้นที่ได้เลย ก็ก็ขอบคุณทีม เจ สาม และคุณพี่ชัยคุณมุ้ยด้วยที่ สามารถหา connection กับโลตัสได้ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่าโอเค ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีอีกหนึ่งทำเลนะครับ
ทำเลทองอย่างนี้ อย่ารอช้า รีบปักหมุดสาขาใกล้บ้านท่านเลย สนใจโทร ปักหมุดเลือกทำเลทองใกล้บ้าน ทำเงิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้แล้ววันนี้กับ ยี่สิบสี่ Coffee Startup